มี AI ช่วยซักผ้าดียังไงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนทุกคนไปดู AI ในเครื่องซักผ้ากัน เดี๋ยวนี้นะคะ AI เขาเริ่มมีบทบาทในชีวิตของเรามากขึ้น และตอนนี้นะคะ เครื่องซักผ้าหลายรุ่นค่ะ ก็เพิ่ม AI เข้ามาในการใช้งานแล้ว ซึ่งถามว่าดียังไงนะคะ โดยปกติแล้วค่ะ เราเนี่ยจะจับผ้าลงเครื่องแล้วก็ปั่นเลยใช่ไหมคะ หากเราตั้งค่าโหมดการซักที่ไม่เหมาะสม ก็จะทำให้เสื้อผ้าของเราเสียหายผ้าลุ่ยหรือว่าอาจจะขาดได้เลยค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ AI นะคะ เขาจะเข้ามาจัดการค่ะคำนวณว่าผ้าของเรานั้นเหมาะสมกับการซักแบบไหนกี่นาทีนะคะ ยิ่งเครื่องซักผ้าของเรานะคะ ที่สามารถปรับอุณหภูมิของน้ำได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะสามารถที่จะคำนวณได้ตรงด้วยนะคะ และในบางรุ่นนะคะ เขาก็จะมีการวิเคราะห์ปริมาณผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ที่ต้องใช้ในแต่ละครั้งแบบอัตโนมัติเลย ถือว่าเป็นการช่วยถนอมผ้าแล้วก็ประหยัดน้ำยาซักผ้านั่นเองค่ะ และยังไม่พอนะคะ เรายังสามารถตรวจสอบสถานะค่ะ ควบคุมนะคะ แล้วก็สั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือของเราได้อีกด้วยนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเดินไปเช็คเลยว่า เอ๊ะ เครื่องซักผ้าของเราจะซักเสร็จตอนไหน ซักเสร็จกี่โมงนะคะ บางท่านอาจจะมีภารกิจที่ต้องจัดการหลายอย่างใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ถือว่าอำนวยความสะดวกได้ดีเลยค่ะ อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่า AI ค่ะสามารถคำนวณให้เราได้นะคะ ว่าผ้าของเรานั้นเหมาะสมกับการซักแบบไหน นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถตั้งค่าการซักแบบแมนนวลได้แบบปกติด้วยนะคะ หลายๆ รุ่นนะคะอย่าง LG นะคะ Panasonic หรือว่า Samsung ก็ได้เริ่มนำมาใช้กันแล้วค่ะ แต่ละรุ่นก็จะมีการทำงานที่แตกต่างกันออกไป หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถเดินเข้ามาที่โชว์รูม Sahapanich ค่ะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำเครื่องนะคะ แต่ละรุ่นให้เหมาะสมกับการใช้งานที่บ้านของเราสำหรับวันนี้มีอะไรจะบอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ มีอะไรจะบอกบอกทุกเรื่องที่เรารู้ให้คุณทราบ